สวัสดีครับ วันนี้เราจะแชร์กันเรื่องการเขียนบันไดนะครับ อ่ะก่อนที่จะเขียนบันไดเนี่ย เราก็ต้องมาดูก่อนว่า อันนี้สมมติว่าอันนี้เป็นพื้นเนาะอยู่ที่ พื้นอยู่ชั้นสอง ไปที่ไปดูที่รูปด้านกันนะฮะสมมติว่าเราเขียนบันไดจากชั้นหนึ่งไปชั้นสองเนี่ย มีความสูงประมาณหกสิบนะครับผมก็เลยเขียนพื้นเอาไว้ตรงนี้ นะหกสิบนะประมาณนี้นะอ่ะเราไปที่เราไปดูที่ชั้นชั้นหนึ่งนะครับ คือคือมันเป็นตัวที่เราจะสตาร์ทจากชั้นหนึ่งไปชั้นสองนั่นแหละก็เลยใช้ชั้นหนึ่ง นะครับ เราก็ลอง ลองเขียนปกติเนี่ยถ้าเราเขียนบันไดเนี่ยเราก็จะเลือกคำสั่ง stair นะครับเขาก็จะบอกว่าประมาณสี่ขั้นแบบนี้ มาแต่ว่าเขียนแบบเนี้ยมันมันได้แค่ทางเดียว เช่นเราติ๊กไปอย่างเงี้ยเห็นไหม มันก็จะได้หนึ่งถึงสี่เลยจิกจะจบ แล้วก็ เราก็ลองซูม ขยายอย่างเงี้ยนะประมาณนี้อันนี้โดยปกติเป็นแบบนี้เนาะ เป็นแบบนี้ อ่ะสามเมตร อย่างเงี้ย ถ้าเรา finish ไปนะครับมันก็จะเป็นปกติที่เราใช้กันอยู่ ขึ้นอยู่แบบนี้นะอันนี้มันเป็นตัว เป็น step เนาะมันไม่ได้เป็นทองเรียบ โอเคคราวนี้เรามาดูว่า ถ้าเราจะเขียนให้มันเป็นตัว L นะครับเป็นตัว L ทำยังไง จริงๆแล้วเราก็แก้ไขแบบนี้ได้นะ เดี๋ยวลองดูมาลองทำดู อ่ะ double click ตัวนี้ไปแก้ไขมัน นะครับ แก้ไข ลอง cover มาดู ได้ไหมเอ่ย อ่ะตัวนี้นะครับ cover แล้วติ๊กไปเป็นแบบนี้นี่คือบันไดตัว ตัวหลักที่เราเขียนนะตัวทั่วไปคราวนี้เราจะให้มันมีเป็นตัว L แบบนี้ทำยังไงนะครับถ้าเราสังเกตอีกอย่างหนึ่งเราสังเกตว่าสีตัวเนี้ยสีตัวเนี้ย มันคือจำนวนขั้นหรือจำนวนลูกตั้ง ส่วนสีเขียวเนี่ยนะครับมันก็คือตัวบันไดเล่ตัวนี้ก็คือตัวคล้ายๆกับว่าเป็นเฉียงเป็นจำนวนขั้นแหละ ประมาณนี้นะครับถ้าเราต้องการต้องการให้มันไปอยู่ฝั่งนี้นะในวิธีอย่างนี้นะแล้วก็อาจจะลบฝั่งนี้ไป ฝั่งนี้ แล้วเราก็ copy ส่วนนี้ นี้ด้วย นะครับแล้วก็ทำการ mirror ไปฝั่งฝั่งนี้เป็นตัว L ก็ใช้ mirror ตัวนี้นะครับ แล้วก็ทำมุม สี่สิบห้า องศา แบบนี้ หลังจากนั้นเนี่ยตัวนี้ก็เป็นสีเขียวถูกไหมแล้วก็หดมันเข้ามานะครับใช้อะไรก็ได้หดเข้ามา เป็นตัว L แบบนี้แล้วก็ที่เหลือก็ทิมครับ ประมาณนี้ อ่ะลองลองลอง finish ดู ลองไปมองในมุม สาม ดี นะครับ ก็เป็นตัว L แล้วเห็นไหมครับอ่ะอันนี้เป็นวิธีที่เราเขียนด้วย การใช้ตัวหลักของของโปรแกรมนะครับไป finish แล้วเป็นแบบนี้นะ ตัวหลักของโปรแกรมทำ ประมาณนี้ คราวนี้บางบางคนไม่ได้เขียนแบบนี้เราใช้วิธีการเขียนเลยเนาะ ลองไปอีกด้านหนึ่งผมไปที่ตัวนี้ copy มา สมมติเรามีพื้นแบบนี้แล้วเราจะเขียนตัว ไม่ใช้ตัวมาตรฐานเราใช้ตัว เขียนเป็นสเก็ตเลยเนาะก็ไปรูปนี้นะเหมือนเดิมนะครับก็ไปที่ stair เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ ไปที่สเก็ตตัวนี้นะครับตัวนี้ เขียนขึ้นมาใหม่ อย่างแรกเลยแล้วก็น่าจะเขียนตัวที่เป็นบันไดเลขก่อนนะครับแบบนี้ก็ได้ แต่วิธีเขียนน่ะมันจะเขียนจากบนลงล่างเนี่ยจากตัวนี้ มันก็อาจจะผิดหน่อยเดี๋ยวค่อยแก้ให้ดูครับอ่ะผมใส่ไปก่อน อ่ะกด escape ออกไปเขียนตรงนี้อีกตัวนึง หลังจากนั้นผมก็มาเขียนไอ้ตรง riser นะครับอ่า เขียนข้างบนก่อน อันนี้เป็นวิธีเขียนที่ไม่ค่อยถูกนะแต่ว่าเราเขียนจากข้างนอกเข้าไปข้างในเนี่ยมันลำบากไงก็เอาตรงนี้ก่อนแล้วกันแล้วค่อยไปกลับด้านหลังจากนั้นเนี่ยถ้าสมมติเราบอกว่าตรงนี้มันขั้นเท่าไหร่ประมาณสักยี่สิบห้าหรือสามสิบอะไรก็แล้วแต่สมมติเป็นสักสามสิบ แล้วก็ไป offset นะครับใส่ค่าสักสามสิบแล้วก็เลือกเป็น copy ครับแล้วก็ offset ออกไปนะครับ offset แบบนี้นะครับ แนวตั้งแนวนอนมันจะต่อกันให้เลยอ่าอย่างนี้ ครบสี่แล้วครับหนึ่ง สอง สาม สี่ครบแล้วนะครับแล้วเราก็ทำการ trim ตัวนี้ trim แล้วก็ใช้อ่า stair path ตัวนี้ เริ่มจากนี่ถึงนี่ แค่นี้ แล้วเรา finish ดู เห็นไหมฮะเรียบร้อย เสร็จแล้ว อ่ะ finish ไป นี่ก็เป็นวิธีที่สอง แต่เราจะเห็นว่าอ้าวบันไดมันขึ้นเห็นไหมฮะเพราะเราขึ้นจากฝั่งนี้เห็นไหม มันก็เลยผิดก็คือติ๊กไปทีนึงติ๊กไปที่บันไดนะครับ double click เข้าไปแล้วก็ flip ตัวนี้ flip กดตัวนี้สลับด้านนะก็แค่นี้เอง ก็เสร็จแล้ว finish ไป ก็เรียบร้อยบันไดตัว L ที่เขียนเองขึ้นมาเองก็จะเสร็จแล้ว นะครับ ตรงนี้จำเป็นมากเลยนะมันต้องเป็นมันต้องเป็น ตัว ตัวนี้ มันไม่ขึ้นนะครับต้อง double click เข้าไป ต้องไปตรงนี้นะครับ step นะครับ เอ่อมันสมมติมันใช้กับตัวนี้ไม่ได้นะครับ ถ้าใช้แล้วมันจะหายไป โอเคนะคราวนี้เรามาดูอีกอย่างหนึ่งว่าถ้าสมมติว่าเราจะ ทำให้มันเป็นตัว U ล่ะทำยังไงนะครับ ถ้าเป็นตัว U ก็คือครอบนี้เราอาจจะใช้ตัวนี้มา copy copy มา copy มาอันหนึ่งนะ ก็ใช้วิธีเดิมแบบเมื่อกี้เลยนะครับก็คือไปที่สเก็ตนะครับไปที่สเก็ต เลือก ใส่ไปก่อน ใส่ไปก่อนนะแล้วก็ riser ด้านบนสุดนะครับ แต่เดี๋ยวก็มาแก้ไอ้ไอ้ไอ้ตัวกลับด้านเหมือนเดิมนะเมื่อกี้นี้ แล้วหลังจากนั้นเราก็ offset ตามขั้นที่เราต้องการนะครับ ผมยังใช้สามสิบอยู่นะครับเลือก copy นะครับ หนึ่งนะครับไปต่อเนื่องแบบนี้นะมันจะมันจะได้หักมุมให้เลย แบบนี้ อ่ะเสร็จแล้วก็ทิ้ง ปกติอ่ะเราจะสังเกตว่าตัว riser ของเขาตัวนี้นะสีเขียวๆตรงเนี้ยตรงนี้กับตรงนี้ มันจะมีเส้นเดียวแบบเนี้ยมันจะทำให้แต่ถ้าอย่างเงี้ยมันมีสองเส้นนะฮะหนึ่งสองเห็นไหมครับ ประมาณว่าสองเส้นอย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยโอเค อ่ะแต่ลองลอง finish ดู เห็นไหมครับมันทำให้นะครับ เห็นไหมฮะมันมันแต่ว่ามันไม่ไม่ไม่โชว์ไม่สามารถจะทำได้ มันติดปัญหาเรื่องนี้เพราะฉะนั้นนะเราก็ควรจะต้องปรับมันใหม่นะครับมันไม่ได้เขียนแค่นี้ปกติตรงนี้มันอยู่ในแนว slope นะฮะแต่เนื่องจากว่าแนว slope ของมันอ่ะมันมีแค่อันเดียวเหมือนกันเนี้ย slope อันนี้ก็มีอันเดียว slope อันนี้ก็มีอันเดียวถูกไหมฮะ ตรงตรงไอ้ตัวบันไดเล่แต่ตัวนี้มันกลายว่ามันมีเส้นนี้ด้วยมันเราก็ต้องแก้ไขเส้นนี้นะครับลบทิ้ง ลบทิ้ง แล้วก็ใช้บันไดเล่นะเขียนขึ้นมาใหม่เป็นมุมนี้ เป็นมุมนี้ นะครับปิดมุมให้มันใหม่ นะฮะแล้วลอง finish ดูใหม่ อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะไม่ได้เหรอ ตัวนี้สี่ขั้น เป็น step เป็น step แล้วไม่ไม่ได้อ๋อโอเคไปเอาตัว นี่นะครับแล้วก็เฟิร์ม finish ดู ไม่ได้อีก อ่ะอันนี้เดี๋ยวผมติดไว้นิดนึงเดี๋ยวอันนี้ไปดูก่อนนะครับแบบนึงอันนี้เดี๋ยวผมหาวิธีแก้ให้โอเคนะครับ